สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ 3ts Channel นะครับ วันนี้เรา มาเรียกว่าแนะนำวิธีการลง mod ของพี่ท่านหนึ่งแล้วกันนะฮะในเว็บของทาง Coral Island Thailand Community นะครับก็ คือเรียกว่าเป็นผมก็เป็นจริงๆผมชอบเล่นเกมนี้มากเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยว มี plan ว่าจะเริ่มกลับมาไลฟ์เล่นบ้างแล้วนะครับ เดี๋ยวไอ้วิติดตามแล้วกันเป็นวันไหนนะฮะแต่วันนี้ไม่ใช่เรื่อง <laughs> ชี้แจงกันกลับมาไลฟ์เรื่องเกมนี้ครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะมาลองทำนะครับวิธีการที่จะ ลงเรียกว่าอะไร mod ไทยใช่ไหมคือเรียกว่าการแปลไทยคือว่า อย่างผมเองครับเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้เก่งอังกฤษมากนักบางทีผมอยากจะเสพอรรถรสแล้วกันเนอะในการที่ว่าเราแบบ สื่อสารในการพูดคุยหรือว่าการแบบโต้ตอบของตัวละครนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยอยากจะลง mod ไทยเพื่อจะแบบสามารถที่จะแบบถ่ายทอดเนอะแล้วก็แบบสื่อสารความรู้สึกแล้วก็อารมณ์ตอนนั้นได้ด้วยนะครับอ่ะ พูดมานานแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาทำเลยแล้วกันคือตอนนี้ผมเห็นไหมผมคือแบบเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้ภาษาเองเดี๋ยวหนึ่งนะ language setting บ้างอ่ะฮะ language ตอนนี้ผมยังมีแค่นี้ครับมีอังกฤษมีดัชมีตัวของภาษาฝรั่งเศสอุคินอโปรตุเกสอินโดแล้วก็ได้จีนเกาหลี <laughs> ญี่ปุ่นบางอย่างนี่ญี่ปุ่นบางนี่จีนมั้งอันนี้จะเป็นเกาหลีอะโอเคถือว่ายังไม่มีไทยอันนี้นะทุกคนนะยังเป็นแค่เป็นภาษาแบบอังกฤษเต็มที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองลงตัวของ mod ไทยที่เขาแปลไว้ให้แต่ว่าแจ้งก่อนเป็นการแปลโดย Translate นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเขาบอกว่าเขาชี้แจงเอาแล้วกันนะครับว่าอาจจะไม่สมบูรณ์ 100% แต่คิดว่าคงใช้ได้แล้วกันทุกคนอ่ะป่ะเดี๋ยวไปดูด้วยกันฮะทุกคนเราอยู่ที่ Coral Island Thai Community นะครับก็เป็นของคุณทางคุณแม็กนะฮะเขาเป็นคนที่แปลไว้ให้นะครับก็คือมีการบอกแล้วว่ามีการแปลบางส่วนนะครับสามารถทำผ่าน Steam ได้เลยนะครับมี ขั้นตอนลงด้วยกัน3วิธีข้างล่างตามนี้นะครับ1คือการดาวน์โหลดไฟล์ที่เป็นตัว .pak นะครับคือไม่ต้องแตกไฟล์นะเรา แค่ก๊อปแล้วก็วางเลยเดี๋ยวผมอนุญาตพาไปโหลดกันคือทุกคนกดลิงก์ตัวนี้นะกดลิงก์เดี๋ยวผมแปะไว้ให้แล้วกันนะครับเป็นกด ลิงก์ตัวนี้ก่อนนะครับพอเรากดลิงก์ฟึบเนี่ยมันจะขึ้นตัวนี้ขึ้นมานะเป็นตัวของ <laughs> Project Coral นะครับ Windows No Editor Mod Thai นะครับมิสเตอร์แม็กแมนนะครับก็คือตามโดยคุณแม็กแมนนี่แหละครับเป็นคนที่ทำให้เรานะทุกคนนะก็ หลังที่เราโหลดแล้วนะครับให้เราเอาไฟล์นะครับไปใส่ไว้ที่โฟลเดอร์ของทางSteamLibrary นะครับ Steam App Common นะครับ Coral Island Project Coral แล้วก็ Content แล้วก็ PAKS อันนี้ได้เลยมา ลองทำเลยผมลองทำให้ดูเลยนะครับ ผมได้ตัวของไฟล์มาแล้วทุกคนนะผมก็กดตัวของคัดลอกเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตไปแปะไว้ฮะใน Coral Island นะครับผมโหลดเตรียมไว้ให้แล้วนะครับก็ผมเข้ามาที่ตัวของเนี่ยครับSteam App นะครับ Common Coral Island นะครับแล้วก็มาที่ Project Coral นะแล้วก็ไปกันที่Content นะครับ แล้วก็ไป PAK อันนี้นะครับ กดเพจลงไปเลยนะครับ ก็คือเป็นตัวของ mod ไทยเพิ่มเติมนะผมลงไว้นะครับอ่ะ โอเค หลังจากที่นะครับทุกคนเราทำตามนี้แล้วคือเขามี 2 วิธีนะทุกคนมีตัวของ Xbox กับ Steam ผมทำผ่าน Steam ให้ดูนะครับ Xbox ก็ทำเหมือนกันเลยคือเข้าไปที่ไฟล์ตัวของ Xbox Game Coral Island นะครับ Content Project Coral นะครับแล้วก็ Content แล้วก็ PAKS เหมือนเดิมทำเหมือนกันนะแค่ Copy ไฟล์ไว้ตอนที่2นะครับเมื่อเราลงตัวของไฟล์แล้วทุกคนนะครับเรามาเริ่มใส่นะครับคำว่าตัวของเนี่ยครับ fileopenlog นะครับอันนี้ใส่ไว้ที่ Steam ตรงรายละเอียดนะครับเดี๋ยวเขามีจริงๆพี่เขามีสอนนะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันนะครับว่าทำยังไงนะฮะ แรกนะครับทุกคนเราเปิด Steam ขึ้นมานะครับแล้วก็หาแอป Coral Island นะครับกดคลิกขวาหนึ่งทีนะกดของ Property นะครับแล้วก็ ตัวของเนี่ยครับ Run Option นะครับเราพิมพ์ตัวของ fileopenlog ไว้ตรงนี้เลยได้เลยนะครับแล้วก็ทีเนี้ยเราจะสามารถกด ผมจะ รันให้ดูใหม่นะครับว่าได้หรือเปล่าเดี๋ยวสักครู่นะครับ เมื่อเราทำไฟล์เสร็จหมดแล้วนะครับให้เราเข้ามาที่เกมทุกคนนะแล้วกดที่คำว่า setting นะครับแล้วลองเลือกตรงภาษาเกาหลีล่างสุดอันนี้นะครับนี่ครับ เขาจะใช้ว่าเปลี่ยนภาษาเป็น Mr. Magman เวอร์ชัน1.1 แล้วคืออันนี้คือถูกต้องนะทุกคนนะคือถ้าเกิดบางคนมางงเปลี่ยนภาษาแล้วแบบเอ้ยไม่เจอเลยนะครับไม่ต้องตกใจนะคือให้เราเลือกตรงภาษา Korea ข้างล่างนะครับผมลองเลือกเลยนะครับแล้วก็ กดเป็นนำมาใช้เลยครับผมปิดบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับเรียบร้อยฮะนี่ก็เป็นไทยแล้วนะครับแล้วก็ภาพสวยเลยนะครับเรียกว่า จากเดิมเวอร์ชันแรกที่เราเคยใช้ทุกคนมันมีปัญหานิดนึงนะครับเรื่องของตัวภาพของการเลที่มันผิดปกติแล้วกันนะอ่ะงั้นเดี๋ยวผมลอง เล่นให้ดูได้ป่ะผมขออนุญาตเริ่มเกมใหม่ได้ไหมเนี่ย <laughs> เอางี้ลองเข้าไปเล่น save ก่อนแล้วกันนะผมไม่ได้ save นะผมไม่ได้ save นะครับผมขออนุญาตที่จะ เอา เราต้องเล่นใหม่กันเลยปะทู ไม่เป็นไรครับ คือผมขออนุญาตเข้าดูให้นะนี่มันดึกบึกบืนผมขอเป็นไอ้แห้งแล้วกันนะ <laughs> ขอสร้างอันนี้คือไม่ได้เล่นตัวจริงนะขออนุญาตสร้างแบบเพื่อให้แบบทุกคนรู้ว่ามันใช้ได้จริง ๆ หรือเปล่าขออนุญาตทำเป็นทรงแบบ อะไรก็ได้นะครับง่ายๆเนะเอาเป็นทรงแบบ นี่แล้วกันนะเรียกว่าแบบทรง คุรุงิเงี้ย <laughs> ทรงอะไรวะ ตั้งสร้างไปก่อนแล้วกันนะหน้าตรงหน้าตาเอาไม่ต้องจริงจังนะทำไมไม่จริงจังละกูรู้สึกจริงจังยังเลยวะเดี๋ยว <laughs> พอพูดคำไม่จริงจังทีไรเรียกว่าเดี๋ยวแต่งน้ำหนึ่งแต่งน้ำหนึ่ง อันนี้เอาหนวดปะ หนวดเอาแบบ มีนิดเดียวพอแบบกำลังแบบกุ้มกลิ่มพอกุ้มกลิ่มมาชุดเราก็เป็นชุดแบบโทนแบบ เอาเขียวแล้วกันนะเขียวแล้วก็ สื่อถึงเรียกว่าผมเป็นเรียกว่านายแล้วกันนะนายอะไรดีวะ นายสวนทุกดอกนายสวนทุกดอกไป ชื่อฟาร์ม นี่เอาชื่อเป็นฟาร์มสวนทุกดอก ชื่อนายอะไรดีวะนาย อะไรดีวะ อันนี้แล้วกันเอามันฝรั่งแล้วกันนายมันฝรั่งผมพอดีผมมีเลอยู่หน้าคอมพอดีไม่รู้ตั้งชื่ออะไรเงี้ยจังหวะนี้มันคิดแบบงงๆนะมันฝรั่งอะมันฝรั่ง ข้าม cutscene intro ไม่เอาผมขออนุญาตดูนะผมขออนุญาตดูนะครับใช่ครับผมจะสร้าง โอ้โหงั้นแสดงว่าเงินทองที่ผมหามาในเวอร์ชัน1มันจะไม่เหลือเลยสักบาทเลยเหรอวะจริงปะเนี่ยโอ้โหชีวิตลำบากแล้วลำเค็ญแล้วทีเนี้ย ไม่เป็นไรครับถือว่าเราเริ่มต้นด้วยกันนะเห็นหลายคนแบบ ฟาร์มไปไกลและอิจฉามากนะครับมาเริ่มเลยกำลังโหลด 100% สังเกตดูทางขวามือนะฮะแล้วเป็นภาษาไทยเลยนะครับผมขออนุญาตมาคุณออกจาก โตเกียวน่าจะโตเกียวนะครับมาเริ่มต้นชีวิตเหมือนเกาะ Coral นะครับ น่าจะใช้วิธีการบิดคำที่บอกนะใช้บิดคำคืออะไรไม่ใช่คำว่าโตเกียวใช้เป็นโปเกียวอะไรเงี้ยนะโอ้แล้วก็เหมือนเดิมมาภาพความสวยงามเหมือนเดิมทุกอย่างครับเรานั่งเรือมาแล้วว่าแบบนี้กูตื่นเต้นอะไรวะเนี่ย ผมตื่นเต้นอะไรก่อนมา ภาพยังสวยเหมือนเดิมครับประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เล่นก็ยังประทับใจอยู่อย่างนั้นนะครับภาพสวยมากนะครับ มาแล้วลูกพี่ผมมาถึง Coral Island แล้วครับผมกับเรือนกอีฮุงฮะ มันนี่ใบมันแล่นยังไงวะเมื่อกี้มันมีมอเตอร์อ๋อมีหัวเครื่องมอเตอร์สวัสดีมันฝรั่งยินดีต้อนรับสู่ Coral Island ของคุณนะโอเคผมคอนเนอร์เป็นเวลานานแล้วนะมันฝรั่งยินดีที่ได้พบอีกครั้งหนึ่งแล้วเจอเราเจอกันเหรอเพื่อน จำไม่ได้ว่ามีคนมาเยี่ยมครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แฮ่ๆอ๋อเหรอ ฉันเชื่อว่าคุณมีการเดินทางที่ยอดเยี่ยมกับคุณวาตารุใช่ไหมอ่ะ ตอบว่าหนึ่งคือ ใช่มันปลอดภัยสุขสบายฉันยังไม่รู้ฉันทำอะไรที่นี่มันเป็นเรื่องแปลกรู้สึกเหมือนฉันเคยทำสิ่งนี้มาก่อนบางทีก็ ชมไปก่อนแล้วกันนะอ่ะ มันปลอดภัยมากเลยฮะ ยอดเยี่ยมฉันคาดหวังอะไรจากคุณวาตารุขอเป็นกราศีที่ดีที่สุด ที่คุณจะขอได้ก็หมายว่าคือ ก็สรุปว่าคือเขาเป็นกราศีที่ดีนั่นแหละนะครับคุณคงจะเหนื่อยมากการเดินทางมุ่งหน้าไปยังสถานที่ใหม่ของคุณกันเถอะครับผม yes master มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม แล้วผมมีหนวดลำแหลมไหม <laughs> หนวดลำแหลมสวัสดีครับผม ฮาฟู โจโกนะบอกเลยเอาละพื้นเสร็จแล้วน่ะ ดินดาเลยบอกว่าพุทโธพุทโธ แปลพุทโธ พุทโธจะเป็นเรื่องบังเอิญจริงๆคนแปลนี่สุดๆแล้วเพิ่งแก้ไขสิ่งต่างๆที่นี่เสร็จแล้วนี่คือชาวสวนคนใหม่เหรอ ต้องเดินมาแอคอาร์ดิฮะ ถูกต้องมันฝรั่งนี่คือ <laughs> ดินดากับโจโกะ พวกเขาเป็นช่างไม้ในท้องถิ่นนะ ยินดีรู้จักมันฝรั่ง สวัสดีมันฝรั่ง <laughs> เราคนมาสู่เกาะเล็กๆของเราเป็นเรื่องที่ดีเสมอผมรู้สึกตลกชื่อตัวเองมันฝรั่งดูแบบโคตรตั้งทิ้งคิดจะจัด ผมขออนุญาตไม่ข้าม cutscene นะผมขออนุญาตดูทุกอย่างนะ ยังแท้จริงมันว่า บอกว่าคือมันฝรั่งนี่จะเป็นบ้านของคุณมันดูโทรมไปหน่อยแต่อะไร แฮมขอโทษนะนายกเทศมนตรีคอนเนอร์คุณเพิ่งจะบอกเราทำงานไม่ได้ไม่ดีที่นี่เหรอ ก็คือบอกว่างานไม่ดีเหรองานไม่เนียบเหรอ ไม่ฉันหมายถึง นั่นแหละฮะ ก็ <laughs> ไม่ต้องกังวลล้อเล่นน่ะเสียดายเราทำได้แค่ซ่อมหลังคาไม่ให้รั่วซึมและทดแทนไม้ผุพังบางส่วนหากต้องการปรับปรุงเพิ่มเติมก็สามารถเยี่ยมชมร้านค้าและบ้านของเราที่ Hillside คือเรียกว่าเป็นเขาด้านซ้ายปะด้านขวาทางที่ตะวันออกเฉียงเหนือของที่นี่นะได้ครับผม เราจะไม่ได้เก็บเงินจากคุณแต่คุณต้องรวมวัสดุด้วยตัวเองนะ เมื่อเราฟื้นฟูรากฐานแล้วคุณสามารถตกแต่งบ้านได้ตามที่คุณต้องการเราได้ใส่คำแนะนำทั้งหมดไว้ในกล่องจดหมายของคุณแล้ว เอาล่ะถึงเวลาที่เราต้องกลับบ้านกันแล้วพบกันใหม่นะ See you later โจโกะเดินเองด้วยน้ำมันฝรั่งขอให้โชคดี Hello บ๊ายบายครับ ขอบคุณมากฮะ อย่างที่คุณเห็นผู้คน ต่างตื่นเต้นมากที่มาที่นี่ทวีคูณสำหรับแซมนะคุณควรไปเยี่ยมเขาเมื่อคุณสบายใจขึ้นแล้วเขาเป็นเจ้าของร้านค้าทั่วไปในเมืองนี้ และนั่นคือสนามที่ฉันเดาว่าคุณต้องใช้เวลาส่วนใหญ่เลยนะโอ้โหแล้วมัน ก็เหมือนเดิมอะที่เคยทำเยอะซะด้วย โอ้ ท้อ <laughs> มันฝรั่งบอกท้อ กูทำคนเดียวเหรอเนี่ยโอ้โหแผ่นดินไหวเหรอทำไมอ่ะอ๋อนึกว่า <laughs> ตอนนี้มัน ยุ่งนิดหน่อยแต่ฉันว่าคุณดูแลมันได้ในไม่ช้าหรอกนะโอ้โหช็อกเลยกู เครียดเลยคราวนี้คอนเนอร์เอาจริงเหรอเพื่อน แล้วนี่ไงต่อ เมื่อคุณเก็บเกี่ยวผลผลิตคุณสามารถใส่บันหรือสิ่งอื่นใดที่คุณต้องการขายลงในถังขยะนี่ ฉันจะส่งสิ่งของข้ามคืนเพียงราคาที่เหมาะสมในเมืองและคุณจะรับเงินในวันรุ่งขึ้นอ๋อรับทราบครับผมนี่เรียกว่าเป็น delivery อะ ฉันจะไปแล้วเพื่อให้คุณได้พักผ่อนนะ โอ้เพิ่งมาถึงคุณยังไม่ได้ซื้ออะไรที่จำเป็นของฟาร์มเลยนี่นะนี่คือของเล็กน้อย จากเมืองนี้ให้คุณเริ่มต้นนะเป็น กระดิ่งเหรอ อ๋อชุดเรื่อง <laughs> คุณได้รับบัวรดน้ำขวานเคียวและเมล็ดพืชแบบสุ่มครับผมหากคุณต้องการอะไรฉันยินดีความช่วยเหลือนะมาฉันพร้อมปัญหา คำถามสาแก่ใจร้าย <laughs> เอาว่าคือสรุปว่าเอาปัญหามาถามได้แล้วกันนี่ตอนเรากลับบ้านน้ำมันฝรั่งครับผม คือเข้าใจว่าเราน่าจะมีแบบ พื้นเพเป็นคนที่นี่ใช่ไหมแล้วกลับมาอยู่บ้านเดิมอะไรเงี้ย โอ้โห โอ้โหช็อกเลยว่ะ อันนี้คือบ้านคนจริงเหรอเนี่ย <laughs> ผมลืมไปแล้วนี่มันคือบ้านผมจริงๆเหรอวะสภาพโกโลโกโซเนี่ยนะ โอเคทุกคนผมว่าโดยส่วนมากนะครับก็น่าจะเห็นแล้วว่าตอนนี้มันเป็นแปลไทยหมดแล้วนะแต่ว่ามันยังมีบางส่วนทุกคนนะครับที่อาจจะเฮ้ยผมมีเงิน200,000เลยเหรอวะ จริงปะเนี่ยโอ้โหเราก็รวยเหมือนกันนะเนี่ยใช่ไหมมันฝรั่ง <laughs> โอ้มันรวยเหมือนกันมันฝรั่ง ดำยอกดำยอก โอเคทุกคนผมว่าก็คงคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะถือว่า มาทำ mod ผมไม่ได้เล่นเกมให้ดูแล้วผมมาทำ mod นะให้ดูนะครับว่ามันสามารถทำได้นะครับแล้วก็มันเนี่ยถังจัดส่งอันนี้เป็นอ่านจดหมายนะฮะอันนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มีอีกแท็บปะแท็บผมอยากดูดูของทำไงวะกด P ไม่น่าใช่กดอะไรวะ กด I กด I นี่งานครับแผนที่ความสัมพันธ์ดินดาโจโกโอ้โหโอเค mod นี้เยี่ยมยอดนะผมน่าจะเล่นต่อไปเอ้า ไม่เอาดิเพื่อนเอามากินทำไมโอเคฮะ โอเคเรียกว่าลาไปก่อนนะครับทุกคนกับมันฝรั่งด้วยครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยถ้าเกิดผมไลฟ์เกมนี้นะผมน่าจะไลฟ์แหละไม่น่าจะผมไลฟ์แหละไม่น่าจะหรอก ไลฟ์แหละเกมนี้เป็นเกมที่แบบน่ารักครับผมยังไงก็เจอกันทุกคนนะครับยังไงขอบคุณมากครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะครับยังไงฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามด้วยผมไลค์กับลงคลิปนี้สุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างกันทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับผม